กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เมื่อคืนเราได้ มีคลิปกันไหมครับเนี่ยมีเนาะ <laughs> ก็เบลอไปหมดแล้วนะครับอดหลับอดนอนนะครับ FC ครับนะฮะ เมื่อคืนก็เหลือหลายองค์อยู่นะครับ FC แต่มาถามมาทุกองค์ทุกรายการโดยเฉพาะพวกไอ้พระสังกัจจายพิมพ์ปั้น หลวงพ่อเงินจอบเล็กเนื้อเงินอะไรเงี้ยมาถามกันเยอะนะครับ เมื่อคืนน่าจะเหลืออยู่ 4-5 รายการนะครับ FC ครับแต่วันนี้คือ พระใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไอ้ของเก่าๆก็ ไว้กันก่อนนะครับผมวันนี้มาลุยกันที่ของใหม่นะครับและเป็นพระที่ติดรางวัล โบแดงทุกรายการนะครับผม มีนะฮะ โบแดงทุกรายการเลยในนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับตะกรุดนะครับอ๋อมีรายการเดียวนะครับวันนี้เป็นโบเหลืองนะครับที่2นะครับจอบเล็กเนี่ยนะครับ FC ครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ ใบประกาศมาแล้วนะครับผมสำหรับงานลพบุรีนะครับเนี่ยฮะ ใบประกาศงานลพบุรีนะครับ นี่นะฮะที่ เนี่ย โรงเรียนพิบูล เนี่ย นะฮะ โรงเรียนพิบูลนะครับผมมาแล้วนะครับผมนี่ฮะเยอะมากเลยเดี๋ยวผมทยอยส่งให้นะครับ FC ครับนะฮะผมจะทยอยส่งให้นะครับผม เดี๋ยวทยอยส่งกันให้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ วัดพระนอนเอาวัดพระนอนก็มาแล้วนะครับ เนี่ยวัดพระนอนจักรีก็มาแล้วนะครับ FC ครับ เดี๋ยวผมก็ไล่ส่งให้ นั่นเลยนะครับผมเผื่อของใครแบบมี2งานอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยฮะวัดพระนอนนะครับเนี่ยฮะ วัดพระนอนจักรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะครับมาแล้วนะครับผมสำหรับ ทั้งสองงานนี้นะครับใบประกาศสองงานนี้พี่ภูมิพ่อทำงาน อยู่ลูก นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ FC วันนี้ว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ติดโบทุกรายการนะครับจากงานประกวดพระเครื่องที่เทศบาลตำบลหัวรอจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ปกงานโอ้โหผมไม่ได้เตรียมเลยผมไม่ได้นั่นเลยนะครับผม นะฮะแต่ก็นั่นอยู่เรื่อยนะครับผม เนี่ยครับผม หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับ FC ครับผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับผม พิมพ์ใหญ่เลยนะครับคมชัดลึกนะครับผมโอ้โหแต่เสียอย่างนะ ตาเขาอาจจะหล่อไม่เต็มนะสไตล์หล่อโบราณนะครับผมแต่ก็ได้ นะฮะได้โบแดงนะครับตรงนี้นะครับใหญ่ล่ำเลยนะครับผมนี่ฮะ หน้าในเวลาบริเวณแบบ เนี่ยเสียนท่านนะศีรษะหลวงพ่อเนี่ยอาจจะดูไม่หล่อไม่เต็มนะหล่อโบราณ แต่ก็ได้โบแดงมานะครับคนอาจจะส่งน้อยหรือว่ามีส่งแต่อาจจะพระแท้น้อยอะไรประมาณนี้นะครับ FC ครับ นะฮะ ท่ามะไฟนะครับผม ทักทายขอรูปมาเพิ่มกันได้นะครับผม เพิ่งเงินท่ามาไฟนะครับเพิ่งถึงเลยเนี่ยผมยังนั่นอยู่เลยแล้ววันนี้ฝนตกด้วยนะครับ FC นะครับอ่ะตะกรุดนะครับ อยู่บนเลยอ่ะดูก่อนนะครับผมอันนี้ผมซื้อมาจากรายการ หลวงพ่ออะไรอ่ะ หลวงพ่อเรืองวัดนครไทย นะฮะยาว น่าจะ7 นิ้วนะครับ FC นะครับโบแดงนะครับนี่ฮะ เป็นพวกตะกรุดเนี่ยเขาจะใส่ถุงอย่างนี้นะครับผมไม่มีกล่องใหญ่นะครับถ้ายาวๆอย่างเงี้ยนะครับ FC ครับนะฮะ นี่นะครับ หลวงปู่เรืองหรือหลวงพ่อเรืองนครไทยนะครับ FC ครับ ยาวน่าจะประมาณ7 นิ้วครับ FC ครับนะอันนี้นะ1 2 3 4 5 7 นิ้วไม่ใช่9 นิ้วหรอกครับผมนะ เพราะเขามี5 นิ้ว7 นิ้ว9 นิ้วนะครับแต่นี้7 นิ้วนะครับผมเก่าปึ๊กเลยนะครับผมแชมป์นะฮะแชมป์โบแดงเลยนะครับผม อันนี้ซื้อเขามาวันนี้ซื้อ ทุกรายการเลยซื้อเขาทุกรายการนะครับไม่มีที่ว่านั่นส่งเองเลยนะครับซื้อเสร็จก็ต้องไป เปลี่ยนชื่อในใบประกาศให้เป็นเซตเดียวกันชื่อเดียวกันนะครับเวลาเขาส่งใบประกาศมาจะได้แบบ นั่นถูกนะครับผม นะฮะ ถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมหนองหลวงนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยเลยนะครับผม เนื้อเขียวปัดนะสวยเดิมๆเลยนะครับ FC องค์นี้มีพายเงินไหมไม่เห็นพายเงินเลยนะครับ FC ครับนะฮะ ไม่เห็นพายเงินเลยนะครับ นะฮะ ผมก็สมาธิไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยคนเดินเข้าเดินออกกัน กี้ลูกชายตัวดีก็มากวนนะฮะ ครับไม่มีจานนะครับ FC ครับเนี่ยไม่มีจานนะครับ ครับผม อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับหล่อโบราณนะครับผม นี่ ไม่มีพายเงินนะครับองค์นี้นะครับ โบแดงนะครับผม ถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้จากโต๊ะที่16นะครับเป็นพระรวมรูปหล่อหรือหล่อยอดนิยมนะครับผม รูปหล่อหรือหล่อยอดนิยมนะครับโบแดงเหมือนกันนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดพิมพ์นะฮะ A พิมพ์ B พิมพ์ C อะไรส่งได้หมดนะครับอันนี้ผมก็ คือในโต๊ะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยซื้อเขาไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาซื้อโต๊ะนี้นะครับผม นะฮะ พิมพ์ A นะฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ A นะครับ พ่อเดิมนะฮะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ FC ครับนะฮะ เพราะว่าดูในคลิปเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมก็ถ่ายรูปให้ดูใหม่ได้นะครับผมถัดมานะครับ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม A นี่ก็เป็นโบเดนะครับถามกันมาเยอะนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ ถามกันมาเยอะเลยนะครับผมเวลามีมาจะไปไวก่อนเพื่อนเลยนะครับพิมพ์นี้นะพิมพ์นิยม A พิมพ์นี้นะครับหน้านี้นะฮะ นะครับ ทุกองค์ทุกรายการจากงานประกวดที่ หัวหล่อจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ผิวก็ออกแบบ สนิมออกน้ำตาลเลยนะครับผม ใต้ฐานนะครับ ทุกรายการก็ย้ำกันนะครับว่าผมขออนุญาตขายจบเลยนะครับ FC นะ ไม่มีการรับประกันอะไรกันทั้งสิ้นนะครับผม ขายจบเลยในราคาที่เรียกว่า เอาแค่รักแค่ชอบดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับผม ท่านก็อย่างที่บอกไปเช็คก่อนได้เลยนะอยากจะไปเช็ค เอาไปแห่อะไรกับใครไปเช็คได้เลยนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ นะฮะผมยินดีเลยนะครับเอาไปเช็คไปอะไรให้สบายใจเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็ ค่อยมาตกลงซื้อขายกันนะครับค่อยมาถามราคาไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา นะครับเอาไปเช็คเอาไปแห่เอาไปดูกันให้นั่นเลยรูปได้รูปไปแล้วนะฮะแต่ระหว่างนั้นนะถ้ามีใครปิดไปก่อนอันเนี้ย ก็เป็นถือว่า ท่านก็จะพลาดไปในตรงนั้นนะครับตีนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเพราะมีหลายท่านนะครับระหว่างที่เอารูปไปท่านปรากฏว่าคนอื่นปิดไปก่อนแล้วก็สีมาเสียดายกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ FC เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะแบบ เรียกว่ากันไว้ให้ได้นะครับเพราะว่าคนดูนี่ก็ หลักพันนะครับแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ FC ครับผม ถัดมานะครับก็เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับผมนี่ก็ถามกันมาเยอะเลยนะครับหลวงพ่อไปนะครับ ครั้งที่แล้วก็ปิดไปไวมากนะครับไม่ได้ติดรางวัลด้วยนะครับติดผมไม่แน่ใจนะครับผม นี่นะฮะองค์นี้ก็รู้สึกจะมีตำหนิตรงหน้าผากเป็นรูนะฮะ นะครับผมแต่ก็ได้โบแดงมานะครับนี่ฮะ ครับ นะฮะ ผมก็คอยจะสับสนเวลาแบบวางแบบนี้ <laughs> เอาออกจากกล่องนี่งงๆนะฮะบางทีใส่กล่องผิดกล่องถูกนะฮะ นะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆเนาะ FT นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะได้แบบ อัปโหลดคลิปกันไวๆ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวช้าไปก็นอนกันหมดนะฮะนอนกันหมดนะครับผม อย่าลืมนะครับใบประกาศงานวัดพระนอน กับ ลพบุรีออกแล้วนะครับผมถัดไปครับจอบใหญ่นะฮะมาถึงจอบใหญ่นะครับ นี่ฮะเหรียญหล่อจอบใหญ่นะครับ โต๊ะที่15นะครับนี่ฮะโบแดงนะครับโบแดงเหมือนกันนะครับ ฮะ ติดโบทุกองค์ทุกรายการนะครับวันนี้นะฮะ สวยเดิมๆนะครับ อยากให้ขายประกันเนี่ยผมก็ขายได้นะอย่างที่บอกนะครับผมนะฮะผมก็เอาราคามาตรฐานเลยนะครับถ้าขายรับประกันกันเนี่ยผมก็เอาราคามาตรฐานเลยนะครับ FT นะฮะก็มีนะครับ FC ก็มาบอกว่าขายรับประกันได้หรือเปล่านะครับพิมพ์นิยมพิมพ์กีตาเงี้ยนะผมก็ยินดีนะครับถ้าเราไปเช็ค เก๊อะไรเนี่ยผมคืนเต็มนะครับผมคืนเต็มเลยนะครับ คืนเต็มเลยนะครับผมก็ มีประสบการณ์มาแล้วนะฮะมีประสบการณ์นั้นมาแล้วนะครับผม ก็พิมพ์นิยมก็หลักล้านนะครับ3 ล้าน5 ล้านอะไรพวกนี้นะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับผม แต่ถ้าแบบ ท่านดูเองตัดสินใจเองนะครับดูที่ชอบซื้อใช่อย่างที่บอกนะฮะ ก็ ราคาตามนั้นเลยนะครับ FT นะครับผม ถัดมานะครับผม พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่โอ้จะหล่นแล้วนะฮะ อันนี้พิมพ์ไม่มีขาด้วยนะครับผมสภาพก็ ใช้นะสภาพใช้เลยนะฮะ เลี่ยมจับขอบนะเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ มีขานะครับพิมพ์นี้นะฮะ เก่าปึ๊กนะครับผม โบแดงนะครับ FC ครับนะฮะ สุดท้ายนะครับแม่วันนี้ยอมรับเลย <laughs> เหนื่อยจริงๆนะฮะมา รีบๆลนๆเนี่ยผมเนี่ย จะไม่ทำก็ไม่ได้คลิปเพราะว่าลงทุนไปเยอะนะครับผมซื้อของไปเยอะเลยนะครับ FC นะฮะหนักๆทั้งนั้นนะครับ FC นะฮะจะได้แบบรีบขายไวๆนะครับผมเอาเงินมาหมุนนะครับสุดท้ายอันนี้โบเหลืองนะฮะที่2นะครับ FC นะครับ นี่ อันนี้ที่2นะครับ จอบเล็กนะครับผม จอบเล็กห่วงหักนะครับ นี่อาจจะหักกระเดิมมานะครับผมเนี่ยดูสนิมนะครับ แต่งอาจจะ ตัดห่วงเลี่ยมเข้ากรอบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผม สมัยก่อนนะฮะโหนี่ระบายหยาบมากเลยนะครับข้างหลังเนี่ย อันไหนไม่ชัดเจนก็ผมยินดีถ่ายรูป ให้ดู ทุกรายการเลยนะครับ FC ครับนะฮะ เหนื่อยนะฮะ <laughs> ผมนี่ จะแย่นะสุขภาพเนี่ยนะครับผม นะฮะและโบแดงทุกรายการนะครับ FC ครับโบแดงทุกรายการเนี่ย จะได้อันนี้นะครับผมพระนางพญากรุ วัดใหญ่พิษณุโลกเลยนะครับ เนี่ย ที่ผมได้มาเนี่ยเขาซื้อขายกันเห็นเลยนะวันนี้ บางคนก็ขายหลักพันบางคนก็ขายหลักร้อย300 500บางคนก็พันกว่า 2,000 นะครับแต่กูมาปี 40 เนี่ยนะครับ FC ผมให้ไปเลยสำหรับโบแดงนะครับ FC นะครับผมให้ไปเลยนะเฉพาะโบแดงนะครับ เนี่ย ผมให้ไปเลยนะครับ FC เพราะโบแดงนะครับเนี่ย เป็นพระดีมากนะรางวัลครั้งนี้นะ เนี่ยนะครับ พระนางพญากุวัดใหญ่ปี 40 เนี่ยแต่กุปี 40 เนี่ยนะครับท่านลองไปเสิร์ชข้อมูลดูกันนะครับ นะเขาเอารางวัลแบบ เรียกว่ายอดเลยนะครับผมพระดีมีประสบการณ์เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับโบแดงนะครับเฉพาะโบแดงนะครับ FC เพราะว่าผมได้มาแค่โบแดงนะครับอย่างอื่นรางวัลอื่นผมไม่ได้มาที่2ที่3อะไรเงี้ยไม่ได้มานะครับผม นะฮะอย่าลืมนะครับใบประกาศนะครับ FC ครับ สำหรับงาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับผมมาแล้วนะครับผมทยอยส่งให้นะครับ FC ครับนะฮะจะทยอยส่งให้นะครับ ถ้ามีท่านใดที่แบบปิดพระคืนนี้อะไรเงี้ยผมจะส่งไปพร้อมกันเลยนะฮะสำหรับท่านที่ปิดพระคืนนี้นะครับนี่ฮะกับงานวัดพระนอนจักรีนะครับ นี่ฮะ วันนี้คลิปอาจไม่ smooth นะฮะเพราะว่าผมรู้สึกผมไม่ค่อยมีสมาธิเลยวันนี้นะครับผม นะฮะ มีเรื่อง นึงแบบแหมอยากเล่าให้ฟังนะฮะ FC เป็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะที่มาขอความรู้กับผมเกี่ยวกับเรื่องพระนะเอาพระไปขายเอาไปอะไรเงี้ย นะครับผมเดี๋ยว มาเล่าให้ฟังนะครับพรุ่งนี้นะครับ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าวันนี้นะครับ16 นาทีแล้วนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ